สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map Tower Defense นะครับผม ซึ่ง map นี้มีชื่อว่า SpongeBob Tower Defense ในขั้นตอนแรกที่เราเข้ามานะครับ มันจะมีให้เราเลือก 3 ตัวนะ ซึ่งจะมีตัวนี้เลยจอมันบูนะ ไม่รู้คือตัวอะไร แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งคือจะเป็นตัวเหลืองๆตัวนั้นเองนะ SpongeBob นั่นเอง และอีกตัวหนึ่งคือจะเป็นตัวนี้เลยนี่ พี่เลือกมาคือตัวนี้เลยคือหน้าตามันกวนตีนดีก็เลยเลือกมานะ มันน่าจะเก่งนะซึ่งการ์ตูนของมันเราก็ <laughs> ไม่เคยดูเหมือนกันนะ รู้แค่ว่ามันเป็นชีสบูดที่อยู่ในทะเลนะ ในขั้นตอนแรกเราก็ต้องหาโค้ดก่อนนะเราต้องใส่โค้ดก่อน หาที่ใส่โค้ดก่อนนะครับ โค้ดอยู่ไหนวะ นี่ใส่โค้ดนะ ขออนุญาตใส่โค้ด โอ้โห มันบอกว่าคุณต้องเลเวล10ก่อนถึงจะใส่โค้ดได้ โอ้ย เกมบ้านี่ โอ้โห ชิบหายละ ไปสุ่มตัวก่อนเลย มาสุ่มตัว ตอนนี้เพชรเรามีอยู่ 200 นะ คือเริ่มต้นมันให้เพชรเรา 200 นะผม มันจะมีห้อง standard แล้วก็ exclusive นะ โอ้โห exclusive นี่คือต้องใช้หอยนะ ไม่รู้ว่าหอยหาจากไหนนะครับ มาเรามาสุ่มกันก่อนเลยนะ มาเช็คดวงกันก่อนนะ มา mythic ตัวหนึ่งมา ขอสักตัวไปมี 200 เพชร โอ้ย ได้ SpongeBob มานะครับผมนะ โอ้โห ขอ mythic ได้ไหมล่ะ แฮมเบอร์เกอร์ระเบิดตุ้ม เฮ้ยทำไมนานอ่ะ เฮ้ย สวย ระดับไหนเนี่ยอุ้ย shiny โอ้โหได้จอมันบู shiny โอ้โหไม่รู้ว่ามันดีไหมโอ้โหโอ้โห shiny ว่ะ นี่ใส่ไปเลยนะ SpongeBob เราไม่ต้องเอามาหรอก ตัวมันน่าจะโง่นะตัวนี้ โอเค เราไปดูกันนะครับว่า gameplay มันเป็นยังไง อันนี้ก็จะเหมือนแบบ story ของมันนะ มันก็จะมีทั้งหมด โอ้ หลาย story อยู่มี 1 2 3 4 4 story นะ มีทั้งระดับ hard normal แล้วก็ nightmare นะ เราเอา normal ไปก่อนละกันนะ แล้วก็ act 1นะ กดไปเลยครับ เล่นเลยนะ ด่านแรกนี้เราจะต้องต่อสู้กับไอหัวปีศาจเมื่อกี้นะ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน <laughs> ใครรู้ช่วยบอกนะ ไม่เคยดูการ์ตูนของมันด้วย มันจะเป็นหัวเหมือนส้มอ่ะ ส้มปีศาจนะ โอเคมา เราอยู่ใน map ของมันละ มีทั้งหมดคูณ5เลยนะ สวย มีคูณ5เลยเหรอ โอ้โห ต้องเติมเอาว่ะ โอ้โห แม่งคูณ5ต้องเติมเอา แสดงว่าเราต้องเล่นแค่คูณ1เองนะ โอเค เล่นเลย ไป let's go ระดับ normal อ่ะปึ๊บนี่ดูจอมันบู shiny เนี่ยกระถาน้ำมังกรวาลีนี่เนี่ยนารูโตะมาไงวะเนี่ย <laughs> ตุ่มตุ่มโอเค ตุ่มกดคูณ2ได้ไหมคูณ2ไม่ได้ป่ะมันกดคูณ2ไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราลองวางตัวนี้ดูนะตัวที่พี่เลือกมาพี่ว่าตัวนี้น่าจะเก่งสุดแล้วอ่ะวางดูสิอ๋อเป่าปีนะครับ skill ของมันคือ skill เป่าปี เป่าใหม่ดิมีอ๋อ damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะ damage เริ่มต้นของมันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย14เองนะส่วน damage ของจอมมันบู shiny เราโอ้โห156เลยเหรอโอ้เก่งจัดเลยนี่มันระดับไหนเนี่ยมันไม่เห็นมีบอกเลยว่าตัวระดับไหนเนาะวางไป มาดูกันนะครับว่าไอ้จอมมันบูนี่มันวางได้กี่ตัว วางได้ตัวเดียวเหรอ2ตัวโอเค3ตัว4ตัวเฮ้ยวางได้กี่ตัวกันแน่เนี่ยไม่เห็นมีบอกเลย5ตัวโอ้โหอย่างนี้ก็ชิวดิครับชิวดิครับ5ตัวโอ้โหวาง max แล้วนะครับมันบอกว่า max unit นะโอเคมาไอตัวปีศาจนี่นะต่อปลาหมึกน่าจะเป็นปลาหมึกนะปีศาจนี่วางได้กี่ตัวมา3 4 5 6โอเคบอสออกมาแล้วนะบอสปีศาจนะ เอาวางได้6ตัวเหรอโอเคตัวนี้วางได้6ตัวนะบอสนี่ก็ไม่น่ายากนะ มันเป็นแค่ระดับ normal แต่ว่าตัวของเรามันตึงไง damage เริ่มต้นอยู่ที่156เลยอะตัวนี้เก่งมากนะเอ้ยดูเหมือนมันจะมี skill อะไรด้วยนะเนี่ย Toilet Damage คืออะไรเหรอ ส้วมระเบิดเหรอ <laughs> Toilet คือห้องน้ำ damage คือพลังส้วมเหรอ โอเค เรามาลองอัพตัวมันก่อนดูนะกันนะใช้อยู่ที่325อัพไปเลย โอเคโอเคครับตอนนี้อัพเต็มแล้วนะครับผม damage ของมันอยู่ที่469เลยนะครับผมโอ้โห my god level 1นะนี่แค่เลเวล1นะ damage อยู่ที่469เลยตีแค่ 1.1 วิระยะอยู่ที่ 26.3 โอ้โหเก่งมากเลยโอ้โหเปิดเกมมาคือเราสุ่มได้ตัวดีเลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปเก็บเลเวลให้ถึงเลเวล10ก่อนนะเพื่อเราที่จะได้ใส่โค้ด ตอนนี้ก็ถึง wave 10แล้วไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีทั้งหมดกี่ wave อ้าวส่วนตัวนี้ level max นะไอตัวปลาหมึกที่พี่เลือกมาตอนเริ่มต้นเกมนะ level max ของมันอยู่ที่53ความเร็วโจมตีอยู่ที่ 2.6 ส่วนระยะอยู่ที่14นะ อ๋อเข้าใจแล้วไอตรง Toilet Damage นี่คืออะไรมันคือ damage รวมที่เราทำเว้ยเราก็นึกว่าเป็น skill อะไรเนาะมันคือ damage รวมที่เราทำทั้งหมดตั้งแต่วางตัวนะ ตอนนี้ทำอยู่ที่900แล้วนะส่วนตัวนี้ของเราทำไปที่ 3,000 แล้วนะโอ้โห แรงจัดนะบอกเลยเฮ้ยนี่เป็นตัวอะไรเนี่ย ปลาเหรอมันคือปลาอะไรไส้เดือนยักษ์เหรออ๋อนี่คือไส้เดือนเล็กอันนี้คือไส้เดือนยักษ์ <laughs> ไส้เดือนยักษ์ตัวสีเทาอะเอ้ยไม่ใช่สีเทาสีน้ำตาลเอ้ยมันมีระบบนี้ด้วยนะระบบอัปเกรดตรงนี้ด้วยนะเราไม่ต้องไปกดทีละตัวอัพนี่เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนี่ขวามือนี่ตัว F เนี่ยกดอัพพวกนี้ได้เลยดีดีดีถือว่าดีแล้วเดี๋ยวนี้คืออะไรอ่ะอ๋อนี่คือแบบของรางวัลทั้งหมดนะมันก็จะมีนี่เป็นบอสแล้วก็ของรางวัลเราจะได้30เพชรแล้วก็น่าจะเป็นทองนะทอง 1-3 อันแล้วก็ดาว100อันดาวนี้คืออะไรหนอน่าจะเป็นเหมือนพวกที่ว่าให้กินนะกินเป็นเหมือนพวกอาหารเอาไว้กินเพิ่มเวลนะอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันแล้วก็นี่ก็เป็น coin นะมันบอกว่า coin ระดับ Legendary ได้ทั้งหมด40อันซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไว้ทำอะไรแล้วก็จะมีหีบสมบัตินะระดับ rare 1-10% คูณ1โอกาสออก 10% ซึ่งมันน่าจะเอาไว้เปิดอะไรสักอย่างนะก็น่าสนใจดีอ่ะตอนนี้ wave 15แล้วมันจะ สิ้นสุดที่ wave 15หรือเปล่าโอเคเหมือนเกมAA เลยนะมันจะสิ้นสุดอยู่ที่ wave 15นะแล้วก็มีเพิ่มเลเวลมีของอะไรนี่ไงเราได้70เพชรแล้วก็ได้30เพชรน่าจะเป็นการเล่นรอบแรกมั้งได้เพิ่มมา70เพชรเป็น100เพชรได้ทอง1อันแล้วก็ดาว1อันเอ้ยดาว100อันนี่คืออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะอ๋อรู้แล้วมันเป็น pass เว้ยเป็น pass เหมือนแบบว่าปลดล็อก pass เอาไว้เป็นแบบพวกปลดล็อก pass อ่ะอันนี้คือ40อันคืออะไรไม่รู้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่ามันคืออะไรอ๋อนี่ไงดาวที่ว่าเราได้มา100อันเมื่อกี้นี่ไงนี่ไงนี่คือ pass นะนี่คือ pass ของมันนี่เราได้ดาวมา100อันนี่เราต้องใช้ทั้งหมด195อันถึงจะไปเลเวล2นะนี่มันก็จะเป็น pass เลยพวกนี้จะมีตัวละครหรือเปล่าวะพวกเนี้ย ไม่มีตัวละครใน part เลยอ่ะเออเอ้ยนี่ไงตัวละคร part หรือว่าเฮ้ยทำไมมันหน้าตางี้วะเนี่ย SpongeBob กูไอ้เหี้ย SpongeBob ปีศาจนะ <laughs> แล้วก็จะมีระดับของปีนี่คือจะแบบได้พวก shiny นะอ๋อนี่ไงหอยเราหาจากนี้ได้เว้ยหอยสามารถเอาไปสุ่มตู้ไอ้เนี่ยตู้เขาเรียกตู้อะไรนะเดี๋ยวดูดิ นี่หอยเราหาจากpart ได้นะมันเป็นตู้เขาเรียกอะไร exclusive นะเป็นตู้พิเศษนะน่าจะเป็นตัวละครที่พิเศษมากหรือเปล่า <laughs> แล้วก็จะมีหอย40นี่คือทำอะไรได้วะเนี่ยหอย40เนี่ยคือทำอะไรได้วะเป็นหน่วยเงินหรือเปล่าน่าจะเป็นหน่วยเงินในเกมนี้นะเป็นหน่วยเงินในเกมนี้ แล้วก็เพชรมี100นะไหนลองสุ่มอีกครั้งหนึ่งสิ ปึ๊บเผื่อได้ตัวดีไว้ปึ๊บ อ้าวโอเค เราได้อัพช็อปมานะครับ <laughs> เฮ้ยตัวนี้เหมือนตัวในเบนเทนเลยอัพช็อปอ่ะรู้จักเปล่ามีใครเคยดูเปล่าเป็นตัวระดับอะไรเนี่ย uncommon เหรออ๋ออันนี้คือระดับ common คือต่ำสุด uncommon คือแบบว่าจะเก่งขึ้นมานิดนึงนะทำไมมันต้องใช้คำนำหน้าว่า un ด้วยวะหรือว่ามันกากกว่าระดับ common วะไม่น่าใช่นะอ่ะเอาตัวนี้ออกเลยนะตัวนี้ไม่น่าเก่งเลยเอาออกไปเลย นี่เอาตัวนี้ใส่แทนนะuncommon 2ตัวแล้วนะ เนี่ยมันจะมี2ตัวแต่เสียดายแบบมันไม่มีตัวเดินตามเหมือนใน AA เนาะหรือว่ามันต้องซื้อ game pass อะวะ item อ๋อนี่ไง item นี่ไหนลองใช้ดูสิโอเคไอตัวไอทองเมื่อกี้คือเราสามารถเอามาอัปเกรดพวกนี้ได้นะเอาจะให้กูเติมอะไรขนาดเนี่ย อ่ะ feed ไปเลยฟิวปุ๊บ กดไป อ๋อ โอเคฟิวโอเคเป็นเลเวล3แล้วอ่ะโอเค damage เริ่มต้นอยู่ที่159โอ้โหเก่งมากตัวนี้อ่ะบอกเลยอ๋อแล้วมันมีระบบ raid ด้วยนะไหนดูซิ raid มันคืออะไรเนี่ยไหนดูดิอ๋อมันจะมีอะไรตะหลิวทองคำด้วยนะโอ้โหแม่งน่าเล่นว่ะไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีตัวลงตัวรับอะไรหรือเปล่านะแล้วก็โอ้เราสามารถเอาตะหลิวมาแลกพวกนี้ได้เว้ยนี่ไงหอยเราสามารถหาจากอันนี้ได้เว้ยหาจาก raid ได้เราต้องใช้500ตะหลิวเพื่อเรียก1 mystic 1 mystic coin เหรอหนึ่งหอยเอาง่ายๆคือพูด1หอยแหละแล้วนี่คืออะไรอ่ะแมกมาเหรออ๋อไอปลาหมึกเมื่อกี้ล่างแมกมาน่าจะเป็น skin หรืออะไรสักอย่างนะ น่าเล่นว่ะเฮ้ยน่าจะสนุกว่ะเฮ้ยว่ะ ในคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเราว่าจะไปหาAFK ให้เลเวลถึงเลเวล10ก่อนนะหรือไม่ก็จะไปเล่นให้มันถึงเลเวล10เพื่อที่จะใส่โค้ดนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย